ชมครับเช้านี้มีเรื่องราวดีๆที่จะมาแบ่งปันกันด้วยนะฮะเนื่องจากว่าหญิงชราวัย 86 ปี ชาวจังหวัดนครปฐมได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมครับกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกส่งต่อไปสื่อสังคมออนไลน์จนเป็นแรงบันดาลใจในการทำความดีให้กับสังคมด้วยครับ เรื่องนี้นะครับถูกเปิดเผยโดยดาบตำรวจสุนทรพลศักดิ์คูผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมครับเล่าว่าช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายนได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุให้ตรวจสอบหญิงชราที่อยู่บ้านตามลำพังแล้วก็ไม่ได้กินข้าวมา 2 วันแล้ว เมื่อมาถึงบ้านครับภายในซอยราชดำเนิน 10 อำเภอเมืองนครปฐมก็พบนางนงเยาธานินปฐมรัตน์อายุ 86 ปีซึ่งก็เป็นผู้โทรศัพท์แจ้งไปยัง 191 ว่าหิวข้าวดาบตำรวจสุนทรครับจึงซื้อข้าวให้ครับและเมื่อถามว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นางนงเยาก็บอกว่าอยากได้ข้าวสารกับไข่ไก่ด้วยกัน ด้านพันตำรวจโทสุธีวรรณสุตรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของดาบตำรวจสุนทรนำข้าวและก็ไข่ไก่มอบให้นางนงเยาเมื่อวานครับแล้วก็ได้พบลูกชายของนางนงเยาซึ่งบอกว่ามีอาชีพเล่นดนตรีตามร้านอาหารจำเป็นต้องกลับดึกทุกคืนทำให้แม่ต้องอยู่เพียงลำพังครับโดยรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมก็กล่าวทิ้งท้ายว่าการช่วยเหลือประชาชนนั้นเป็นนโยบายแล้วก็ต้องชื่นชมผู้ใต้บังคับบัญชาถือว่าเป็นการทำหน้าที่ตอบแทนคุณแผ่นดินครับ